มาครับ พอนี่ครับ พ่อพี่น้องครับ ได้บรรยากาศครับ ได้เป็นทอดลูกชิ้นปลาเนาะมื้อนี้เนาะ เอามานั่งกินครับ หม่องข้าวสิได้เกี่ยวอยู่ท่งนามื้อนี้ แล้วมีแบบเป็นผักกะหล่ำมากินพร้อมเนาะ มา โอ้โห แน่นแฮงครับ จิ้มแซ่บครับ บรรยากาศลมกำลังแบบพัดมานะครับ คักเนาะ ครับ สุดยอดเลย กับผักกะหล่ำ โคตรแซ่บมากเลยครับ ลูกชิ้นปลาแบบกลมๆ ครับ โอ้ ลมพัดมาเย็นๆ นี่คักอีหลี อากาศช่วงนี้นะครับ สิหนาวแต่ช่วงเช้าๆ หนาวครับ แต่ว่า โอ้ สายมานี่ฮ้อนเอ้าครับ ใช่ไหม เอ้ย มานั่งเล่นอยู่ไฮ่ครับมื้อนี้เลย ความเป็นแบบหวานกรอบดีเนาะ คักอีหลีครับ แฮงว่ะ โอ้ เบิ่งครับน้ำจิ้ม คักบ่ เนี่ย แซ่บแบบเว่อร์ๆ ครับ แต่ก็ผักกรอบๆ จิ้มเนี่ย โอ้ย น้ำจิ้มแบบเน้นๆ เลยเนาะเนี่ย โอ้โห คักเลย ถ้าว่าพี่น้องนะครับ พากันมักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วพากันกดติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผมต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นช่องทางแฟนเพจ YouTube Instagram นะครับ Facebook ส่วนตัวผม แล้วก็ TikTok นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป ผมจะได้พยายามพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นในแต่ละคลิปนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ สำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับ